สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มี background ด้วยนะ พบกับพวกเราเดี๋ยวเวนเจอร์ครับผม
ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมา Review ตัวละคร rare ที่ถูกลืม
ทำไมที่ถูกลืม
เพราะเราลืมครับ
อ๋อ
ลืม Review ไปนะสำหรับตัวละคร rare Skadi ครับผม
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่า Skadi นะ
ได้
แสดงว่าแบบว่ามีหัวใจในการเต้น Skadi สกาดิ
อ๋อไม่ใช่ครับตัวอย่างหนัง
ไม่ใช่เหรอครับอ๋อ ไม่ใช่นะ เรามาดู basic การตีของตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นน้ำแข็ง ดูว่ารู้นะ
ใช่
ตี3 ทีนะครับ
ถ้าไม่ดูจะไม่รู้
นี่ตี3ทีคู่ต่อสู้จะติดน้ำแข็งชะงักหนึ่งคู่หนึ่ง
เอ้ย
คู่ต่อสู้จะไม่นอนด้วยนะ เนี่ย จะไม่ล้มด้วย ตีเรื่อยๆนะ มาดูการกดดีค้างของตัวนี้นะ ถ้ากดดีค้างเนี่ยจะเป็นการขี่สเก็ตนะ นี่ฮะ ขี่สเก็ตไปมานะ ถ้าเรากด A เนี่ย มันจะ เรียกอะไร กระโดด แป๊บหนึ่งอ่ะ เนี่ย มันสามารถแบบว่ากระโดดแบบ จะตกเหวอย่างเงี้ย กระโดดขึ้นมาได้ เนี่ย
งอ
เนี่ยฮะ <laughs> นั่นมันลงเหวแล้ว
อ้าว
ต้อง กระโดดนิดหน่อยฮะ มันสามารถกระโดดได้คู่หนึ่งอ่ะ ตอนที่เราตกเหวนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรากดดีค้างแล้วเราไปชนคู่ต่อสู้เนี่ย มันจะล้มลงนะ นี่ครับ แล้วมันจะมีแบบว่ายังไงอะ ปล่อยสะเก็ดไปนิดนึงอ่ะ เนี่ย โดน2ทีนะ ถ้าชนแบบจังๆ เราสามารถกดดีได้นะ กดดีนะ เพื่อให้มันสไลด์ลง
เพื่อ
กดดีค้างนะ เพื่อมันสไลด์ นี่ครับ มันจะไม่โดนตัวที่นอน เนี่ยมันจะไม่โดนตัวที่นอนนะสำหรับการสไลด์นะ แล้วก็ในระหว่างที่เราขี่สเก็ตเนี่ย เราสามารถกด D 1ที มันจะเป็นการสแคต1ครั้ง ไม่ใช่สิ กด S สิ ไม่ใช่กด D เนี่ย กด S อะ กด S 1 ที
อ๋อ
มันก็สแคต1ครั้ง มันสามารถสแคตตัวที่นอนได้เนี่ย มันจะกลับยืน ประมาณนี้นะ มันดีตรงที่มัน scatter ตัวที่นอนแล้วตัวที่นอนจะกลับมาเขาเรียกว่าอะไร กลับมายืนนะ
มันดีอะครับ
สามารถเลือกทิศทางแล้วก็ scatter ไปมันดีตรงเล่นทีมฮะเวลาเล่นทีมอย่างเงี้ยแล้วเรา scatter ให้เพื่อนตี
ใช่
scatter ให้เพื่อนตีอะไรเงี้ย
อ๋อ
combo กับดงเกบิก็ได้นะ scatter พ่นไฟ scatter พ่นไฟ
เราเรียกว่าสแครนะครับ
โดน scatter ก็ ตัวใครตัวมันนะ ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย <laughs> ดูที่การกระโดดตีของตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะกระโดดถ้ากดกระโดดกดดีมันจะเหมือนกับเมดไอซ์อ่ะก็คือการ เรียกว่าอะไร ปล่อยน้ำแข็งออกไปนะ เนี่ย แต่ตัวนี้พอกระโดดปล่อยน้ำแข็งปุ๊บมันจะลงมาทันทีอ่ะ เนี่ยมันจะปล่อยแบบ ลงมา <laughs> มันจะมีจังหวะ
งง
ปล่อยเสร็จแล้วมันจะลงมาเร็วๆหน่อยนะ สามารถกระโดดใช้กับตัวที่นอนได้ นี่
อ๋อ แต่ถ้าเมไอปล่อยปุ๊บมันจะกระโดดขึ้นไปทิศหนึ่ง
ใช่ ถ้าโดนตัวที่รออยู่มันจะเด้งมันจะล้มใช่ไหมคุณกระโดดสิ คุณ ลองเอาเบนเมดไอซ์กระโดดแล้วยิงใส่ผมสิ เนี่ยถ้าเมดไอซ์จะล้มนะแต่ถ้าเป็น Skadi
หลบได้ อย่าเข้าใกล้ระยะน้ำแข็งมันไกล นี่
ไม่ได้เอาให้โดนไม่ได้เอาให้หลบ
คุณโดนก่อนนี่
เนี่ยล้มเหมือนกันนะ
เฮ้ยกระโดดอยู่
มาดูที่ Dash Attack ของทีนี้ครับผม ถ้าวิ่งแล้วกดโจมตีเนี่ยมันจะแทงหนึ่งทีนะสามารถกดตีได้2ครั้งนะ อย่างเงี้ย เราจะสู้จะเสยขึ้นไป สามารถใช้ได้2ครั้ง dash ได้2ครั้ง ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แบบ deflect นะครับผม เนี่ย เป็นเคาน์เตอร์แบบ deflect ก็คือเด้งกลับนะคู่ต่อสู้ติงมาแล้วเรากดทันทีมันจะเด้งกลับนะ
ครับ
มาดูที่ skill ว่าผม skill แรก skill Q นะ skill Q จะเป็นการสร้างเกล็ดน้ำแข็งออกมานะ ทั้งหมด5อันนะ ถ้าเราเดินเข้า
มันทำน้ำแข็งใส
ไม่ใช่ถ้าเดินเข้าคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะโจมตีอัตโนมัตินะนี่นะ ประมาณ5อันนะ5ครั้ง กระโดดใช้ ก็ได้นะครับเนี่ย มันเหมาะตอน death time ก็ดีนะ
อ่ะ แล้วจะโดนจะนอนไหมเนี่ย
ไหน ตัวที่รออยู่โดนนะ แต่ <laughs> ตายก่อนเดี๋ยวลองตัวที่ดูตัวที่นอนนะจะพูดนะ ตัวที่นอนไม่โดนนะ
อืม
กันได้ไหมครับเนี่ย
อ่า
กันได้นะครับ
อ่า
มันจะกันได้นะสำหรับเกล็ดน้ำแข็ง
ถ้า ถ้าเราเจอแข็งแข็งเราต้องแกล้งตายครับมันจะไม่โดน
<laughs> ใช่ แต่คุณทำให้ผมนอนสิฮะ ตอนนอนใช้ไม่ได้นะครับ ไหนทำตอนที่ผมใช้แล้วผมนอน
ครับผม อะไรนะอ๋อ
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
<laughs> โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ฮะ
ได้
สักครู่นะฮะ ครับแล้วเข้ามาใกล้ผมครับนี่นอนตอนนอนมันจะหายไปนะ ถ้าเรานอนปุ๊บ
ครับผม
เกล็ดน้ำแข็งจะหายไปเลยทันทีนะ มาดูที่ skill หมวกครับผม skill หมวกจะเป็นการชาร์จนะชาร์จลงพื้นนะ นี่นะ เสร็จแล้วครับ
โชว์โชว์ชาร์จ
<laughs> ถ้าเราชาร์จปุ๊บชาร์จนานๆใช่ไหมแล้วเรากดดีนะ เนี่ยมันจะปล่อยทานน้ำแข็งเขาเรียกว่าอะไรก้อนน้ำแข็งออกไป ถ้ามันผ่านคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้จะแข็ง ยิ่งชาร์จนานยิ่งแข็งนานนะฮะ
อืมฮะ
มันจะมีแบบชาร์จแป๊บเดียวเนี่ย มันจะแข็งเดี๋ยวดูนะ
ไม่ไม่ไม่ ระยะต่างหาก
ไม่ใช่แข็งนานสิระยะ ระยะในการปล่อยออกไปมันจะสั้นลงนะถ้าชาร์จแป๊บเดียว
ครับผม เนี่ยไม่ถึงหรอก
เนี่ย <laughs> แล้วเราชาร์จนานๆนะ
คุณจะเกลียดน้ำแข็งก็ได้นะ
นี่ครับ ค่อนข้างไกลนะ ตัวนอนโดนไหมครับเนี่ย
ก็ไปตั้งสักไกลเลยโดนนะ
<laughs> โดนนะครับตัวนอน สามารถเลือกทิศทางในการปล่อยไปด้วยนะ
บังคับได้เขาเรียกว่าบังคับทิศทางได้ครับผม
ใช่ใช่ มาดู skill ต่อไปครับผม skill ชุดนะ skill ชุดจะเป็นการปล่อยก้อนน้ำแข็งออกไป
ครับ
นี่ฮะถ้าโดนคู่ต่อสู้มันจะระเบิดนะ หรือเราจะกด D ก็ได้
อืม
เรากด D มันก็จะระเบิดเหมือนกัน นี่ฮะ สามารถกระโดดใช้ได้นะครับ กระโดดใช้ได้นะ แล้วก็มันจะสามารถแก้น้ำแข็งได้นะคุณใช้ใส่ผมซิ เนี่ยเราใช้ skill เพื่อแก้สถานะน้ำแข็งได้นะ จะสลับกันใช่ไหม แล้วก็ถ้ายิ่งใกล้เนี่ยมันจะยิ่งแข็งนานนะ
อืม
เนี่ยโดนใกล้ๆจะแข็งนานนะ
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ
ได้แต่ถ้าแบบว่าโดนไกลๆ
เดี๋ยวตาย ชื่อ
จะแข็งแป๊บเดียวนะฮะ
แปะ หาแล้วครับ
ต่อไปมาดูที่ skill อาวุธครับผม skill R นะจะเป็นการขี่สเก็ตน้ำแข็งนะครับ นี่ฮะ ถ้าไปโดนคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ก็จะแข็งนะ มันจะไม่สามารถกระโดดเหมือนอย่างนี้มันกระโดดได้ใช่ไหม เนี่ยกระโดดได้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าใช้ skill เนี่ยมันจะกระโดดไม่ได้ แล้วก็ไปทางต่างระดับที่มันแบบว่าเป็นแนวตรงไม่ได้
อืม
นี่อย่างเช่นนี้ เนี่ยมันจะติด <laughs> จะไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันกระโดดไม่ได้นั่นเอง
ครับ
เราสามารถหยุดได้โดยการกด R อีกหนึ่งทีนะ
จับอาจารย์เคไว้ก่อน
เนี่ยสามารถกดยกเลิก skill โดยการกด R นะครับ
อ่า
ตัวนอนไม่โดนนะครับผม เนี่ยตัวนอนจะไม่โดน ก็เรียกได้ว่าทุก skill ของเขาเนี่ยแช่แข็งหมดเลยนะ
แล้วข้อพิเศษของ skill อาวุธ Skadi เนี่ยลองใช้กับใส่กับอาจารย์เค
เนี่ย
โอ้ยลงจานเคตัวเดียวเลย
เอาละ เนี่ยใช้แล้วครับผม
อ้าวหายเลย
<laughs> สักครู่นะ ใช้แล้วครับผม
เออ skill เหมือนจะโดนนะงงไหม
งงสิครับ
อืมยังไงดีจะเรียกว่าอะไรดีสมมติถ้าผมลงน้ำแข็งนี่นะ ปึ๊บ เนี้ย skill จะไม่โดนนะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นสกาดิ
แต่ว่า อ่า
ปึ๊บ
มันจะเอาหลุดเลย
<laughs> เอาใหม่อะถ้าเป็นสกาดิปึ๊บปึ๊บ
skill ยังไม่มา โอ้เห็นไหมโดนนะ
นี่อะ skill มันจะโดน
skill ที่ถ้า
มันจะ
skill ที่ไม่ทำ damage อ่ะมันจะโดนด้วย
ใช่ ก็เป็นข้อดีข้อแตกต่างระหว่างนะตัวสกาดิกับไอเมสนะฮะ
ครับผม
ครับผม ก็เป็นตัว rare นะฮะผมใครแบบว่าตอนนี้ก็มีกิจกรรมใช่ไหมบิงโก
ใช่ครับผม
ถ้าใครแบบสุ่มได้อยากได้ก็ลองเปลี่ยนรางวัลดูอาจจะได้ก็ได้
อืมเป็นตัวที่ดีพอสมควรนะ
ครับผม ใช่
เป็นป่วนป่วนเน้นป่วนมากกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ขอจบ
ป่วนฝั่งเราเนี่ย
<laughs> ส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ
อ่า
ขอจบการ Review ตัวละครแรสกาดิไปเท่านี้ครับผมพบกันในการ Review ตัวละครต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ